สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่าอยู่กับพวกเราทั้งสองคนครับผมกีทัศชัยชนะการครับ
บันเทิงพลาซ่า และแอนณัฐชานำเจริญสมบัติค่ะ
แน่นอนครับว่าช่วงเย็นแบบนี้เจอกับเราสองคนนะครับพร้อมเสิร์ฟความบันเทิงแน่นอนรวมไปถึงนะครับนอกจากความบันเทิงแล้วเรายังมีของรางวัลนะครับเรียกว่าช่วงนี้แจกกันถี่ซะเหลือเกินครับน้องแอน
ค่ะ แจกจนหนูอิจฉาคุณผู้ชมเลยนะเพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีค่ะวันนี้ตลอดรายการเราแจกจริงๆ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะแจกน้ำหอมสุดพิเศษแต่จะเป็นกลิ่นของใครดาราคนไหนอะไรยังไงต้องติดตามให้ดีแอบบอกนิดนึงว่าให้ติดตามสกู๊ปพิเศษของเราดีๆ
ถ้าอยากได้อยากโดนนะครับตอนนี้ไป
ค่ะ
follow กันก่อนที่ Instagram ของเรานะครับบันเทิงพลาซ่า _TRUE4U ครับวันนี้เราเริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับด้วยเรื่องราวดีๆครับเพราะว่าล่าสุดนะครับได้มีการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับซีรีส์สุดฮิตนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเขาฮิตกันทั่วเกาหลีและเคยฮิตในประเทศไทย
นี่ติดมากนอนดูทุกคืนพูดจริงๆ
เคยดูเหมือนกันใช้เวลานานมากนะฮะแต่ว่าติดเลยนะครับกับ
ใช่ค่ะ
Princess Hours นะครับเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาครับล่าสุดคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนะครับเจ้าของ
ค่ะ
Halo Production นะครับเอามารีเมคเป็นเวอร์ชันไทย
นี
แล้วก็ได้พระเอกครับอย่างหนุ่มหล่อหน้าใสอย่างเต๋าเศรษฐพงศ์มาเป็นพระเอกเรื่องแรกในชีวิต
่ สุดยอด
ประกบคู่กับสาวแพตตี้ครับบรรยากาศงานบวงสรวงนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงซีรีส์ Princess Hours เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ งานนี้หนุ่มอนันดาเอฟลิงแฮมผู้จัดละครทุ่มเต็มที่ ดันหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ขึ้นแทนเป็นพระเอกประกบคู่กับสาวแพตตี้อังสุมาลินเป็นครั้งแรก ให้แฟนๆได้จิ้นฟินกระจายกับบทบาทสาวน้อยแสนโก๊ะที่จับพลัดจับผลูมาแต่งงานกับเจ้าชายสุดแสนจะเย็นชา เรื่องราวที่เกิดได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จโด่งดังในเวอร์ชันเกาหลีไปทั่วเอเชีย นอกจากนี้ก็ยังได้สาวเบเบ้ทันชนก ยุ้ยปัทมวานและนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายมาร่วมสร้างสีสันในเรื่อง โดยเหล่านักแสดงผู้กำกับและผู้จัดต่างก็รับประกันเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกครบรสแน่นอนค่ะ
คือ ผมว่าไอ้ เรื่องเดิมเขาทำไว้ดีมาก ดีแบบจนผมเริ่มรู้สึกกดดันแล้วตอนนี้ก็ มันมีองค์ประกอบเยอะมากมันทั้งสนุกทั้งตลก ทั้งเข้มข้น
ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็จะเริ่มถ่ายทำกันในปีนี้ก็น่าจะได้ชมกันประมาณปีหน้านะครับผมก็อดใจรอด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหหล่อใสออร่ากระจายเลยนะฮะ
จริงๆ
เราเคยไปดูในโซเชียลเขาเคยสอบถามกันว่าแล้วโหฉากของแบบวังจะเป็นยังไงนะฮะเพราะนั้นต้องติดตามให้ดีนะครับรับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะปีหน้าได้ชมกันแน่นอนนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะไปต่อกันที่ข่าวหนึ่งพี่กี
ครับ
เรียกว่าเราได้พาไปชมบรรยากาศการซ้อมกับคอนเสิร์ตนี้มาแล้วเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศลครั้งยิ่งใหญ่
ครับผม
นำทีมโดยอาต้นสุชาติชวางกูลค่ะกับคอนเสิร์ตสุชาติ and Friends มิตรภาพระหว่างเพื่อนเรียกว่างานนี้ขนศิลปินมาสร้างความสุขให้กับทหารแล้วก็ตำรวจมากมายจริงๆส่วนภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตจะสนุกแล้วก็อบอุ่นแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ครับผม
ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตการกุศลที่หลายคนประทับใจกับคอนเสิร์ตสุชาติ and Friends โดยศิลปินนักร้องคุณภาพสุชาติชวางกูลค้นเพลงฮิตในอดีตไม่ว่าจะเป็นเพลงทำไมคิดถึงเธอ ใจรัก ดั่งเม็ดทรายเหมันที่ผ่านพ้นไป คืนนี้มีเพียงดาวและเพลงอื่นๆอีกมากมาย มาให้แฟนเพลงได้เต็มอิ่มกว่า 3 ชั่วโมงเต็ม นอกจากนี้ก็ยังได้แขกรับเชิญสุดพิเศษ เจี๊ยบนนทิยา นายแพทย์วิภูกำเนิดดี ยายแววตีสิบและโจโจ้เดมินันมาร่วมสร้างสีสันบนเวทีทำเอาหลายคนต้องลุกจากที่นั่งขึ้นมาขยับเต้นตามเลยเลยค่ะ นอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้ว รายได้จากการจัดคอนเสิร์ตการกุศลสุชาติ and Friends หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะนำไปจัดซื้อของขวัญปีใหม่สำหรับทหารและตำรวจที่ปฏิบัติงานในเขต 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ
โอ้โห มันจริงๆอ่ะ
นึกว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนครับแต่ความฟิตของอาต้นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ
จริงๆเขายังหล่อแล้วก็เสียงหวานเสียงนุ่มเหมือนเดิมนะคะ
แต่สำหรับใครที่พลาดไปต้องรอแล้วครับไม่รู้ว่าอาต้นเขาจะมีอีกเมื่อไหร่นะฮะก็ติดตามกันให้ได้แล้วกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ห้ามกระพริบตาไปไหนห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนด้วยเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามสกู๊ปพิเศษครับกับเบื้องหลังนะครับการถ่ายทำนะครับซีรีส์ชื่อเรียกว่าน้ำดีของช่องเรากับเวลาในขวดแก้วครับซึ่งวันนี้ครับเราบอกได้เลยว่าจะพาไปบุกกองถ่ายนะฮะรวมไปถึงสัมภาษณ์ผู้กำกับด้วยอย่างพี่น็อตนุตินะครับรวมไปถึงนักแสดงนำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์อีกแล้วนะครับกับน้องใบเตยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยครับ
นี่
มันต้องเป็นเรื่องนี้ทำไมแบบต้องเจาะจงเป็นเรื่องนี้ต้องมีอะไรไหม
เรื่องนี้คือในตลาดไม่มีเรื่องแบบนี้นะตอนนี้ไม่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เรื่องนี้จะว่าเบามันก็ไม่ใช่มันก็แรงแต่ว่าเป็นเรื่องที่ ภาษาละครเขาเรียกว่ากลม กลมคือมีทั้งด้านดี
ครบรสด้วยอะไรประมาณ
ด้านไม่ดียังไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบนที่มีแต่ด้านดีอย่างเดียวหรือไม่ดีอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องเวลาในขวดแก้วเป็นวรรณกรรมแห่งชาติด้วย
แสดงว่าเกิดจากความชื่นชอบของตัวพี่น็อตด้วย
นะ ใช่พี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือชอบนิยายนะ
แสดงว่าค่อนข้างคาดหวังกับเรื่องนี้อยู่พอสมควรแหละพี่น็อตใช่ไหม
พี่ค่อนข้างมั่นใจเรื่องนี้ว่า
อืม ร้อยให้ร้อยเลยไหมพี่เต็มร้อย
ต้องโดน
อ่า เรื่องนี้ร่วมงานกับ True4U เรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่
อ่า เป็นมายังไงร่วมงาน True4U แบบว่า
ก็ ต้องขอบคุณ True4U นะที่ให้โอกาสเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ยากที่จะทำใน หลาย ๆ โอกาส เพราะเนื่องจากเป็นเรื่องสร้างสรรค์นะฮะ
ค่ะ
ละครสร้างสรรค์เรื่องสร้างสรรค์เนี่ย การจะทำให้ผ่านเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียวนะวิธีการแล้วก็ทำให้สนุกเนี่ยยิ่งยากเลยเพราะว่าถ้าจะสร้างสรรค์ 100% เลยเนี่ย มันก็อาจเวลานำเสนอมาเป็นภาพแล้วอาจจะดูแบบ น่าเบื่อนะเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องใส่
ค่ะ
ความเป็นชีวิตจริงเข้าไปด้วย ความเป็นดราม่าเข้าไปด้วยนะผสมผสานหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเข้าไปให้มันมีหลากหลายรส
เรื่องนี้อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นละครรีเมคกดดันไหมทั้งคู่เลย
ครับ โหเราคุยกันตลอดนะกดดันครับเพราะว่า หลายๆครั้งที่เขารีเมคมาเนี่ยเขาได้รางวัลตลอด
อืม
ซึ่งก็เป็นแบบว่า เสียงที่แบบคอยกดดันตลอดเวลาอันนี้ออกมาดีมากนะเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่พยายามจะไปโฟกัสตรงนั้นแล้วก็พยายามมาทำของเราให้ดีที่สุดนะครับ
อืม อืมเตยล่ะคะ
สำหรับเตยก็กดดันนิดหน่อยค่ะแต่เตยคิดว่ามันเป็นการรีเมคใหม่เพราะฉะนั้นมันก็คือบทก็ใหม่อะไรก็ใหม่หมดเลยก็คือพยายามเล่นให้เป็นตัวจอบมากที่สุดเข้าใจเขามากที่สุดอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืม มีสปิริตเนาะ อ่า อืมอืมอืม อืมกลัวกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าคือคนก็จับตามองไงคือรุ่นเก่าก็ดูพวกป้าๆอะไรอย่างงี้คุณแม่อะไรอย่างงี้ก็ดูอยู่แล้ว
สำหรับเตยเตยไม่กลัวนะคะเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิด
ว่าไป
ก็เหมือนคือเขาวิจารณ์มาอย่างน้อยแล้วก็สามารถเอามาปรับปรุงตัวเองได้
อืม เต่าล่ะคะ
วิพากษ์วิจารณ์เหรอครับ
อืม
ก็ รับได้ครับรับได้ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้ยอย่ามาวิจารณ์ชนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับก็คือวิจารณ์ได้ทุกครั้งทุกผลงานสามารถวิจารณ์ได้อยู่
อ่า ค่ะ
แต่ก็อยากให้ดูก่อนเนาะ
แล้วครับผม แต่ก็อยากให้มาติดตามกันก่อนอะไรเงี้ยครับผมใช่
เปิดใจ
เอาละค่ะ รบกวนเวลานักแสดงและผู้จัดมามากแล้ว หมดเวลาของพลอยแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลาไปด้วยภาพเบื้องหลังการถ่ายทำของเรื่องนี้กันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่แน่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 มีเรื่องกันปะล่ะมีเรื่องกันปะล่ะ
โอ้ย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  พอแล้วจะมีเรื่องกันทำไมล่ะครับ
โอ้เราอินนี่เราไปดูแบบเบื้องหลังการถ่ายทำแต่ละฉากก็จะเป็นวัยรุ่นแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันคือแบบบอกเลยว่าแต่ละฉากคือดีมากๆใช
แหม ครับ คือเป็นฉากแบบกีฬาสีไงแล้วก็ทะเลาะกันในโรงเรียนไงแต่ที่สำคัญครับละครเวลาในขวดแก้วจะ
่ อืม
on air วันนี้เป็นวันแรกนะครับติดตามกันให้ดีครับตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง True4U ครับ
ใช่ค่ะรวมไปถึงยังติดตามได้นะคะวันจันทร์กับวันอังคาร1 ทุ่มเหมือนกันค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับได้เวลาแล้ว
รวมมือพร้อมกันค่ะพี่กี
เย้ สำหรับวันนี้นะฮะเรามีของแจกอีกแล้วนะครับสำหรับน้ำหอมดาราวันนี้เป็นดาราคนไหนครับ
ค่ะ บอกเลยว่าเป็นสาวสวยตลอดกาลนั่นคือพี่อ้ำพัชราภานั่นเองเขามีชื่อด้วยนะน้ำหอมเขา
โอ้โห เขาชื่อว่า
Sexy Me by อ้ำพัชราภา
โอ้โหดูเซ็กซี่มากเลยครับน้องแอน
โอ้แต่เราเซ็กซี่ไม่เท่าเขา
<laughs> จะบอกว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยจะเซ็กซี่ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เราแจก 2รางวัลด้วยกันนะครับมูลค่า
บอกเลยว่า ใช่ค่ะ
3,300 บาท
ใช่ค่ะ
วิธีการครับน้องแอนยังไงครับ
อันดับแรกเลยค่ะไป follow กันก่อนนะคะกับบันเทิงพลาซ่า _true for you
ครับ
หลังจากนั้นฟังคำถามให้ดีๆค่ะคำถามไม่ยากเลยถามว่าวันนี้เบื้องหลังที่เราพาไปติดตามชม
ครับผม
การถ่ายทำละครเวลาในขวดแก้วเป็นฉากอะไรหูยดูสิ
โอ้ ย
ง่ายจะตายเมื่อกี้เราใบ้ด้วยท่าทางเลยนะคุณ
เราบอกไปแล้วไงคือเห็นแล้วว่าเป็นการทำอะไรกันนู่นนั่นนี่นะฮะแล้วก็
ใช่เพราะฉะนั้นพิมพ์คำตอบมาเลยค่ะส่งมาที่ IG ของเรานะคะใครที่ตอบเร็วที่สุดและก็ถูกที่สุด2ท่านเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลของเราไปนะคะจำนวน2รางวัลน้ำหอมมูลค่า
ครับผม
3,300 บาทแต่ย้ำกันนิดนึงว่าเราจะแจกเฉพาะคนที่สามารถมารับได้ที่ตึกทรูพัฒนาการรวมไปถึงมีเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อยกับภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบตอบเข้ามาเลยนะครับใน Instagram ของเราบันเทิงพลาซ่า
ค่ะ
_true for you ครับแต่ว่ายังมีครับน้องแอนความพิเศษยังไม่หมดครับล่าสุดนะครับสาวก
ใช่ค่ะ
Star Wars นะครับเตรียมเฮกันได้เลยนะครับเมื่อ True Move H นะครับให้แฟนๆนะครับได้ร่วมปาร์ตี้แบบสุด Exclusive กันเลยเหมือนเข้าไปอยู่ในสงคราม Star Wars เลย
อุ้ยนี่ลุ้นมากเลยนะจริงๆอยากเป็นหนึ่งคนในนั้นเลยพี่กี
ถูกต้องครับครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่แฟนๆจะได้สัมผัสบรรยากาศสุดล้ำและชม Happening Show ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในฐานกองทัพ Empire และพิเศษสุดครับผู้โชคดีจะได้รับ gift set Souvenir Limited Edition ของแท้มีเพียง300ชุดเท่านั้นนะครับและรวมไปถึงนะครับบัตรชมภาพยนตร์กว่า350ที่นั่งนะครับร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ add LINE นะครับ True Move H นะครับ Official นะครับร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงตรงของวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับบอกได้เลยว่าถ้าพลาดแล้วจะพลาดโอกาสไปเลย
ค่ะ ใช่จริงๆเขาเป็นภาพยนตร์ที่หลายๆคนตั้งตารอ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ชมก่อนใคร แล้วก็ exclusive สุดๆ มีของรางวัลแจกด้วย
ได้เลยไหมเรา add ได้เลยไหม
ติดตามกันให้ดีๆได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวจบรายการนี่ add เลย
ได้เลยครับคุณผู้ชมรีบ add ตั้งแต่ตอนนี้เลยรวมไปถึงตอบคำถามในรายการของเราด้วยเพื่อรับน้ำหอมดาราของเรานะครับวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับเห็นกันมาตลอดเลยสำหรับบรรยากาศการถ่ายปฏิทินต้อนรับปีใหม่
ใช่ค่ะ อ่า ถูกต้องค่ะ
แอนก็ถ่ายมารู้สึกไงบ้าง
เราก็สวยแซ่บกันนะ พี่กีก็หล่อกันอยู่นะ
แซ่บมากแต่ละคน
พิธีกรของเราแต่พิธีกรรายการของเรานี่มีหลายรายการมากพี่กีซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมอีกหนึ่งรายการค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับ
เรียกว่าพิธีกร3คนของเรานี่ก็ทั้งแซบแล้วก็ความรู้แน่นไม่ต่างกันเลย
ครับ
เราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขาการโพสท่าของเขาทั้งซ้ายทั้งขวาจะเป็นอย่างไร
นี่เขาคือใครเขาคือใครเขาคือใคร
ต้องไปติดตามชม เรียกว่าเขาเป็นคุณปุ้ยคุณอาร์มแล้วก็คุณหนุ่ยจากรายการยิ้มทั่วไทย
ยิ้มทั่วไทย
นี่ติดตามได้ทุกวันเหมือนกันนะคะช่วงเช้า
ถูกต้องครับแต่ว่าวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วนะครับเราจะทิ้งท้ายไปด้วยภาพบรรยากาศการถ่ายปฏิทินที่เรียกว่า Exclusive แบบสุดๆไปพร้อมๆกันเลยครับวันนี้กี่แลนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>